เว็บไซต์ Motor One ได้เผยแพร่ภาพ Spy Shot ของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ขณะวิ่งทดสอบบนพื้นผิวหิมะในต่างประเทศ จากภาพ Spy Shot จะพบว่า ดีไซน์ของด้านหน้ามีการเพิ่มส่วนของเบ้าหรือกรอบไฟตัดหมอกหน้าใหม่เข้าไป เหมือนกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ Mitsubishi อย่าง Triton หรือ Xpander แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคงเป็นดีไซน์ของไฟท้าย ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Mitsubishi จะตอบรับเสียงเรียกร้องจากแฟนๆ ที่ไม่ประทับใจกับดีไซน์ของกรอบไฟท้าย ที่มีใช้กับ Pajero Sport โฉมปัจจุบันเท่าไหร่นัก คาดว่า Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่นี้จะมีการเปิดตัวในเมืองไทย ก่อนที่จะมีการเปิดตัวในตลาดอื่นๆ อย่างออสเตรเลีย อาเซียน ยุโรป และตลาดอื่นๆต่อไป และถ้าดีไซน์ของไฟท้ายมีการปรับเปลี่ยนตามที่คาดหมายจริง คุณคิดว่า Mitsubishi Pajero Sport โฉมใหม่ จะต่อกรกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner ได้ดีมากน้อยแค่ไหน และน้องใหม่อย่าง Nissan Terra จะปรับกลยุทธ์การตลาดอย่างไรเพื่อความอยู่รอด ทั้งที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ